คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าหาทำว่าซ่าน
นายเรากลับหอด้วยดิ
มามามา
ขอบคุณครับ
ปิดซะดัง
โทษครับ แนวเพลงมึงนี่ เข้าใจยากเนาะ ไม่ฟังเพลงที่มันแบบ
เพลงยังไง
เพลงธรรมดาทั่วไปที่คนแบบ ที่คนร้องกันเลี้ยงส่งอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ
แบบ ที่คนร้องอะเพลงป๊อปอะเพลงแบบนี้แบบ เข้าไม่ค่อยถึงเลย เข้าไม่ถึงจริงนะเข้าไม่ถึงจริงนะ เข้าไม่ถึงจริงนะ โอ้เปลี่ยนเพลงมาไอสัตว์เปิดอะไรของมึงเนี่ยต้องเปิดเพลงแบบนี้ดูนะ ฮึบ เพลงแบบเนี้ยเปิดบ้าง
ไอ้สัส
ฮ่าหิวว่ะ
กินอะไรอ่ะอันนี้ก็เที่ยงแล้วเนี่ย ไปหาอะไรกิน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆนี่ปะเชียงราย
พ่องเชียงรายมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
นี่ในรถ
ไป เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆแฮ่ ไปไหน
เฮ้ย กูมีร้านแถวนี้อยู่
ร้านไหน
เบคอนย่าง
นี่ด้วยเหรอวะ
เบคอนอยู่แถวเนี้ยเบคอนย่างแบบ มันโคตรอร่อยบอกเลยแบบ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อร่อยแบบโอ้โหแบบ เผาแบบไฟลุกแบบพึบอย่างเงี้ย
นี่ต้องไปแล้วไป
ไปเลยโอ้ย ไอ้สัตว์ ได้หมดแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้ เอาพัดไงนะอ๋ออย่าพัดก่อนเฮ้ยจะ easy อย่าหนึ่ง เฮ้ยรถดับไปแล้ว สตาร์ทใหม่นะ ค่อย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  เกียร์หนึ่งค่อยค่อย ปล่อย คัด ไปแล้ว น้องสาวไปเที่ยวกับพี่เป้า
ไปที่ไหนครับพี่
แถวเนี้ย
โอเคค่ะ
ปะขึ้นมาเลย หิวอ่ะ
ทำอะไร
ว่าจะเผาหมูแดก สวยเพื่อน
สัตว์มึงทำอะไร
ย่างหมูแดกไง
ไอ้ห่ามึงเกรงใจกูหน่อย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรถกูระเบิดแล้วไอ้สัตว์
ของเนี่ย
เฮ้ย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  ไอ้สัตว์จอดเลยจอดเลยไอ้เหี้ย จอดจอดจอดไอ้สัตว์มึงทำอะไรรถกู
กินหมูทะ
1 นาทีสุดท้าย คุณต้องจัดจานให้เสร็จแล้วครับ
ฉันอยากกินหมูกระทะอ่ะ
ไอ้สัส
เชี่ยมึงสนิทกับกูขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
กินเป้า นี่ใส่นี่ให้ด้วยนี่ พริกไทยนะพริกไทย
สัตว์กูไม่ตีมึงก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย กินข้างนอกไป
อย่างหอมบอกเลย กินไหมครับ
ไอ้สัส
รถก็รถกู โอ้ยมันเยิ้ม
ร้อน
มันเยิ้มเลย
ถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้กับพวกเราปลื้มปิ่มด้วยนะครับผมขอบคุณครับ